แกดูผิว คือเนียนมากสวยมาก นี่คือแบบ no spon ซื้อเองจริง ๆ คือออมตัดสินใจกดตั้งแต่เห็นคอนเซ็ปต์แพ็กเกจอะคือคิดได้ยังไงมี spatula เอามาใส่ไว้ใน cushion แบบนี้แบบนี้ ลองเนื้อดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เราก็ใช้ spatula เลยนะ นี่ฉันดูเจ้าของแบบปาด cushion มาหลายคลิปมาก ชอบมากเลยอะคิดได้ไงอะเนี่ยออมใช้เบอร์ 00 นะ อ่ะ มาดูผิว นี่คือลงบางๆด้วย spatula นะ คือปกปิดดีเลยแหละ แล้วก็จะเป็นแบบ semi matte เนอะมีความ matte แต่ว่ายังเล่นแสงอยู่ ข้างนี้ออมจะใช้พัฟนะ เออ มีความตึบขึ้นมาอีก คือแล้วแต่ว่าเราจะกดเนื้อมาแค่ไหน แต่ว่า spatula จะได้ความแบบแนบผิว พอใช้พัฟเนี้ย ก็จะมีความปกปิดมากขึ้น หนาขึ้นเลยเห็นปะนี่ยังไม่ได้บิวนะ คือปกปิดขนาดนี้แหละ พัฟ spatula ก็คือเนื้อเขาสามารถแบบลงให้บางได้ ถ้าเราใช้ spatula เนอะมันจะควบคุมเนื้อได้มากกว่า เบอร์อื่นเนาะไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ออมชอบเบอร์ 00 มาก คือเนี่ยไม่ติดเหลืองเลย สีมันเข้ากับผิวฉันมาก นี่คือจะลองปกปิดเพิ่มด้วย spatula คิดว่าใช้พัฟน่าจะง่ายกว่า ปกติเวลาออมบิวออมชอบใช้แปรงลงคอนซีลเลอร์ มาลงเฉพาะจุดมากกว่า มันจะได้แบบไม่ได้ดูหนาเกิน บิวปกปิดได้กริบแบบนี้เลย คือเป็น finish ที่ออมชอบมากเลยนะ มันเป็น matte ที่แบบ เห็นปะมันจะมีความเคลือบให้มันมีความเล่นแสงอะไรบางอย่างอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบฉ่ำจนเนอะหนะ finish look กับงานผิวที่ผ่านมา 2 ชั่วโมงแล้ว ยังผ่องนะ แล้วก็มีความฉ่ำขึ้นมานิดนึง ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรือแป้ง อันนี้ออมสวอชไว้ก่อนลงผิวนะ เอาว่าเหมือนแบบสีมันกลืนผิวเซ็ตตัวขึ้น เดี๋ยวออม wear test ให้ดูก่อนแล้วพวกแกไปตัดสินใจว่าจะตำหรือไม่ตำ cushion KAGE 8 ชั่วโมง นี่ว่าถ้าเซ็ตแป้งช่วยคุมมันเพิ่มนะ จะเลิศเลยแหละ ผิวสวย